เคยได้ยินไหมห้ามเล่นซ่อนแอบตอนโพล้เพล้เพราะเดี๋ยวจะเจอผีลักซ่อนแต่พวกคุณนิวในตอนเด็กไม่เชื่อแอบเล่นกันเกือบทุกวันวันนั้นคุณเอเป็นคนหาพอคุณเอเริ่มนับพวกคุณนิวดันวิ่งกลับบ้านปล่อยให้คุณเออยู่คนเดียวในวัดเงียบๆจนกระทั่งเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงลั่นว่าไอเอโดนผีหลอกพวกคุณนิวรีบไปบ้านคุณเอทันทีซึ่งสภาพคุณเอนั้นนั่งกอดเข่าตัวสั่นพูดแต่คำว่าผีหลอกค่อยผีหลอกค่อยไม่นานหลวงพ่อก็เดินเข้ามาคว้าขันน้ำมนต์พรมลงบนหัวคุณเอพร้อมสวดคาถาเสียงดังแล้วก็สาดน้ำมนต์ไปอีกครั้งสักพักคุณเอก็เริ่มนิ่งเขาเล่าว่าตอนเดินหาคนอื่นเห็นเงาคนวิ่งวนอยู่หลังต้นโพใหญ่เลยย่องย่องเดินตามเสียงอยู่สักพักจนกระทั่งทนไม่ไหวอยากจะจับให้ได้เลยวิ่งไปดักอีกทางปรากฏว่าสิ่งที่คุณเอเจอกลับเป็นเส้นผมยาวๆลอยไปมาพอคุณเอเงยหน้าขึ้นไปมองปรากฏว่าเจอผู้หญิงหน้าดำสนิทห้อยหัวลงมาจากกิ่งต้นโพและกำลังเอาผมลากพื้นเล่นหลังจากคืนนั้นหมู่บ้านนี้สั่งห้ามเด็กออกจากบ้านตอนกลางคืนและไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้ต้นโพต้นนั้นอีกเลย